สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยคือเก่าเช่นเคยครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า แอดกับภาพพ่อพี่น้อง มาอยู่ที่ สถานปฏิบัติธรรม นะครับซึ่ง อ่าเมื่อนี้ก็มาตามต่อตัวเลขสถานปฏิบัติธรรมนะครับผม สถานปฏิบัติธรรมพญานาค นะครับสถานปฏิบัติธรรม อ่าพุ่มกกแค่วันต่อไป หรือเอื้อนอีกแค่นึงกับพุ่มโศกจาน ครับผมเมื่อนี้ปู่เพิ่นก็ไม่ได้ลงมาหรอกครับเนื่องจากว่าฝนตกเลี่ยงกันมาแล้วอ่าหกมือนะครับผมปู่เพิ่นก็อพยพขึ้นไปอยู่วัดเนื่องจากว่าอยู่นี่มันอยู่บ่ได้ เพราะว่าฝนมันก็ตกเนาะ อ่าสถานที่ก็ยังบ่สัปปายะนะครับผม อีกหลายอย่างหลายแนวก็ยังสั่ง บ่ท่านเสร็จนะครับ อ่าปู่เพิ่นบอกว่าอยู่วันใดดอกเดี๋ยวจังไรออกพรรษาค่อยสิมาอยู่แต่ว่าก็ค่อยเฮ็ดค่อยสั่งไป นะครับนี่ก็คือ ห้องน้ำนะครับขั้นตอนแรกก็คือการที่สร้างห้องน้ำนี่นะครับผม อืมสถานปฏิบัติธรรม ครับผมนี่ก็คือที่สร้างห้องน้ำนะครับผม นี่ห้องน้ำเพิ่นก็มีซ้ำเย็นนี่นะครับ ถังคุณแม่จากเยอรมันเพิ่นก็ซื้อมาไว้ให้ อ่าเพราะ ก่อนช่วงก่อนเข้าพรรษาเพิ่นก็ซื้อมาไว้ให้พ่อให้ อ่าพระเพิ่นได้อาบน้ำอาบใน อ่านี่ครับผม นี่ละ นี่ละสาเหตุคือเพิ่นอยู่บ่ได้ก็คืออีหยังยังมันอ้อมนะครับตอนนี้ก็มีคุณแม่จากทางเยอรมันเพิ่นอนุโมทนาสร้างห้องน้ำ กับสถานปฏิบัติธรรมมาแล้วก็คือ ห้าพัน บาทนะครับก็รอฝนเศร้าตกพุ่นละครับผมรถค่อยที่เข้ามาได้เนื่องจากว่าสถานที่มันบ่ อ่ามันอยู่เลิกนะครับแล้วก็อีกแนวนึงก็ถนนนี่ครับมันเป็นขี้ตมขี้เล่นนี่ครับ รถเข้ามาบ่ได้ ครับผมหลังจากแดดออกจากสองสามมื้อก็สิได้สร้างหินสร้างอิฐสร้างปูนสร้างไส้ อ่าลงมาแล้วก็มาเฮ็ดไว้รองรับ อ่าพระอาจารย์เพิ่นนะครับผมผู้ที่เพิ่นที่มาอยู่ก็คือ อ่า พระอาจารย์สมโพธินะครับผมหรือ อ่าพระโหราศาสตร์หมอดูตาทิพย์นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งเลขจาก อ่าปู่กกแค่เบิ่งนะครับว่าปู่กกแค่เพิ่นจะให้โชคให้ชัยตัวใด อ่าเดี๋ยวมาตามรุ่นไปพร้อมๆกันครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เดี๋ยวสิพาคอยเบิ่งบรรยากาศข้างในก่อนนะครับผมว่าอ่าเฮาสิได้เฮ็ดได้สร้างหยังแหน่ก่อนสิมาเบิ่งตัวเลขนำพี่ครับผม ครับอิหยังก็ยังบ่เป็นอิหยังดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะได้โชคได้ชัย งวดนี้พุ่นละติ ไว้สิได้มีโอกาส ได้เฮ็ดได้สร้างค่อยเฮ็ดค่อยทำไปครับพ่อแม่พี่น้องครับผม อ่าตอนนี้งบประมาณคุณแม่จากทางเยอรมันก็ได้มาแล้ว ห้าพัน บาทนะครับการการว่าก็สิมาสั่งเสา เนาะ สั่งเสาสั่งปูนสั่งหินสั่งทราย ก็คือสิบ่พอดอกแต่ว่าก็เฮ็ดได้ส่ำใดเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปนะครับเพิ่นสิเข้ามาอยู่อีกจริงๆแล้วนี่ก็คือช่วง ออกพรรษาเพิ่นค่อยสิเข้ามาอยู่วันต่อไป นี่ครับผม อันนี้ก็ ถ้ากันไม่เฮ็ดไว้นะครับไว้แต่รองรับเพิ่น พอได้อยู่ได้เซา พอให้เพิ่นได้อ่ามานั่งปฏิบัติธรรมแต่ว่าบ่แม่นว่าเพิ่นบ่มานะครับผมเพิ่นก็มาอยู่ นะครับเมื่อใดฝนบ่ตก เอ่อเพิ่นก็เข้ามาเล่นมานั่นอยู่พี่ล่ะมาเบิ่งที่เบิ่งทางมาเฮ็ดว่าสิเฮ็ดอีหยังจังใดไปจังใด แต่ว่ามื้อฝนตกเพิ่นก็ เข้าไปอยู่ในวัดครับผมไปอยู่ในวัดเพื่อ อ่าความปลอดภัยเนาะเพราะว่าอันนี้มันก็ยังบ่มีหยังห้องน้ำก็ยังบ่มีฟืนไฟก็ยังบ่มี อืมน้ำในก็ยังบ่มีใช้นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยัง บ่ทันครบองค์ประกอบปานใด นี่ครับผมนี่เฮ็ดไว้ก็ได้หลายเติบแล้วล่ะโอ้อยากได้เต็นท์เก่าอีกจัก เต็นท์เด้เต็นท์พอได้มามุงไว้ให้เพิ่นอยู่เพิ่นเซา อ่านี่เอาเต็นท์เก่ามาจากกุละคอพระอาจารย์มา ได้เต็นท์เก่าผืนหนึ่ง เหลือผืนทั้งพี่ยังบ่ได้มุงครับผม นี่ครับแล้วก็พื้นครับผมนี่ พื้นนี่ก็พระอาจารย์ว่ากะสิหาไม้ไผ่มาวางเรียงๆเรียงๆตอกตะปูไว้พอได้นั่งได้อยู่ได้เซาซะก่อน อ่าพุ่นละสิแม่นทาถือเลขพุ่นละที่ก็สิได้เฮ็ดได้สร้างเอ้าบัดนี้เฮาก็สิมาส่องเบิ่งตัวเลขนะครับในส่วนของ อ่าปู่กกแค่นะครับว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเดี๋ยวเฮามาเบิ่งครับผม นะครับลาดมานี่ล่ะเอามาเอาโชคเอาชัยนำกัน พ่อพี่น้องหลายท่านหลายคนเอาเบิ่งแล้วบัดนี้ แต่อย่าลืมเด้อ อ่าอย่าลืมวิเคราะห์อย่าลืมคอมเมนต์ มาว่าผู้ใดเห็นตัวใดแบ่งปันแนวทางกัน อ่างวดว่างหนึ่งเนี่ย ได้อยู่นี่ล่ะ อ่าเอาง่ายๆว่าบ่ได้ถ่ายทำลงคลิปหรอกครับพ่อพี่น้องครับผมแต่ว่า ได้อยู่ ได้บ่หลายดอกแต่ ได้บ่ฮอดทุนดอก เพราะว่าไปนักทั้งเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดผู้หลาย อ่าตัวห้าสาม ก็ได้อยู่ได้ครับมาเห็นอยู่ต้นนี้ล่ะ วันนี้ก็ได้ มางวดบางหนึ่งคือยังไข่อยู่มวดนี่ทายให้พี่น้องเบิ่งกันนะ กระเทีย ผู้อื่นเพิ่นได้โชคได้ชัยกระเทียผู้เพิ่นมีโชคมีลาภผู้เพิ่นตาดี อ่าเพิ่นเห็น ตัวเลขตัวเบอร์เอาอย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อพ่อพี่น้องครับผม คลิปนี้มาถ่ายกกไม้ให้กันเบิ่ง แต่ละตัวเลขว่าซั่นบางคนปฏิสงสัยแอดก็ยังบ่เห็นคือกันกำลังส่องหาอยู่นี่ ครับผมเอาผู้ใดเห็นตัวใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อครับผม นี่ครับผม ภูมิกกแค่ครับผมสถานปฏิบัติธรรมใหม่ นี่ครับผม เดี๋ยวบังเด้อครับผม
ผู้ตาดีก็ดีแท้ดิล่ะ
อ่า อืมผู้เพิ่นสิมีโชคเพิ่นเห็นปั๊บแป๊บรู้ดอกนะ
เพิ่นเห็นโลดดิ
อืม
โตว่าสันซ่องเจินว่า
โชคไฟมานมั่นครับพ่อพี่น้องครับผมเดี๋ยวแอดกำลังมองหาอยู่แอดสิบอกว่าแอดเห็นตัวใด เออแอดแต่ยังบ่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ เอาหันมาสิ เบิ่งไปให้พ่อพี่น้องเขาเห็น นี่ครับ บริเวณแถวนี้ตะกี้นี่บ่มีไผมานอนได้หรอกครับผม เป็นพุ่มตาปะขาวเป็นพุ่มปูตาปะขาวอยู่ในกระได อ่าบัดนี้ อาจารย์เพิ่นมานั่ง ปฏิบัติธรรมอยู่นี่เพิ่น เพิ่นเพิ่นบอกว่าโอ้ยหม่องนี่คือเป็นตาเฮ็ดสถานปฏิบัติธรรมแท้ภูมิเพิ่นคือดีแท้ว่าซั่น อยากมาเฮ็ดก็เลย อาจารย์ก็เลยเป็นตัวตั้งตัวตีถ้าเฮ็ดนะครับ โดยเจ้าของที่เพิ่นก็อนุญาตอยู่ดอกว่าเอาเฮ็ดก็เฮ็ดตัวว่าซั่นเพิ่นว่าเจ้าของที่เพิ่นก็มอบ ให้เฮ็ดสถานปฏิบัติ ปฏิบงปฏิบัติธรรมซะ นี่ครับเอาบ่เห็นแล้วบ่เนาะบาดนี้ตัวเลขเนาะ เอามาเบิ่งดูบัดนี้เจ้าเสี้ยนน้อยนี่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 มันเลขตัวอีหยังนี่ ตัวอีหยังนี่อ้าว เอาเดี๋ยวเบิ่งแล้วก็ยังคนตาเดียวเลยเดี๋ยวไปมัน เนาะ
ใช่ล่ะ
นี่เด้ก็ยังคนตาเดียวนี่เห็นบ่ เนี่ยมองนี่เป็นดังนี่นี่มองนี่เป็นสันดังมองนี่ตา ก็ยังคนตาเดียวแต่ หืม วันวันหนึ่งเห็นอยู่แก่นั้นเห็นหาสามก็ได้ เห็นอยู่แก่นั้นแต่ว่ายางเบิ่งแล้วมันลบไปแล้วหาสาม อ่าบัดนี้ก็มาเบิ่งไหมว่าที่เห็นเป็นตัวใด เอา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม อ่าใส่วิจารณญาณกันครับพ่อพี่น้องครับผม บ่แม่นว่าแอดมาโฆษณาชวนเชื่อบ่แม่น เพราะว่าแอด ก็เห็นจังไดก็ว่าไปจังซั่นเอาง่ายๆว่าเป็นการมโนล่ะไป เออมโนตัวเลขตัวเบอร์ อืมพุ่นละครับมุมทั้งพุ่นละครับมุมที่เฮ็ดห้องน้ำก็ได้พุ่นละ มุมทั้งพุ่นเพิ่นก็มากที่มากทางนี่หยังไว้เรียบร้อยเบิดแล้วล่ะ เดี๋ยวตั้งแต่ที่สั่งอิฐสั่งทรายมาเฮ็ด นะครับ อ่าห้าพันบาทนี่ก็จักสิได้ซ้ำได้ ได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นครับผม อืม ก็ให้พระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นได้มา หา ที่วิเวกปฏิบัติธรรมนะวิเวกวิวังเวงวิหวงเหวง อ่ะเห็นบ่ได้นี่เสี้ยนน้อยเจ้า
อืมจะ เห็นแต่ที่แรกเห็นคือเลขหานี่ล่ะ เผลอเวออยู่
เลขห้า
งวดก่อนก็ได้เด้ได้สองหาผิดแต้มหนึ่งอยู่หันละ
เนี่ย เห็นว่าซั่นนี่เลย
ได้สองหา
เอาผู้ใดเห็นตัวใดเด้อพี่น้องครับผม
อืมได้ลงให้
โชคไฟมันมันนะครับผม
เอฟ ซี เบิ่งอยู่
ตอนนี้กำลังเดี๋ยวหาอยู่ในตากำลังสิดูนออกมาแล้วหันยังบ่พออยู่ตัวเลข อาปูเอ้ยคันใหญ่โชคให้ใช้ลูกเต้า ไอ้โชคให้ใช้ลูกหลานก็ได้ เออปรากฏโพตูนมุกุขึ้นมามึงรู้ตัวเลขนี่ ตรวจมุกุขึ้นมามึงรู้ อันที่ได้ให้ เอฟ ซี ได้เฮ็ดได้สร้างอีดีก็ได้เอา ต้องไปแล้วเก้านาทีแล้วยังบ่เห็นอยู่ตอนนี้ อืม สิบบ้านซาหาบ้านลือเพิ่นก็ว่าอยู่นี่ตัวว่าภูมิอยู่นี่ตัวบอกเลขคือสิบสามสิบสี่งวดติดก็ได้
อืม
บอกสามตัวว่ามีพลาดเนาะ สมัยตะกี้ เลขมันเลขเจ็ดตัวเนาะ
แม่น
เลขออกเจ็ดตัว อ่าเพิ่นเป็นตาปะขาวมาบอก
ถือฮอดสามตัวพู้นแหล้วตะกี้
คือฮอดสามตัวตรงโป๊ะคุณเนาะ
เพิ่นบอก
อืม
เพิ่นเป็นตาปลาขาวมา
อืม
คือ
เจ้าของมาเพิ่น
คือเพิ่นเที่ยวอยู่แถวนี้เห็นไหม
เว้าสู่ฟัง เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ล่ะเพิ่นเป็นตาปะขาวที่แม่น อ่าอ่าผู้ตาปะขาวที่มองเดียวกันกับวัดจุมศรีกับบ่จัก เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมานะเพราะว่ามันเป็นห้อมทะลุกันนี่ มองนี่เป็นห้อมทะลุกันไปหาจุมศรี
อืม ข้ามไปนี่ก็บ่ไกลเห็นบ่
ระยะทางห่างจากนี่ไปจุมศรีนี่ประมาณ กิโลกว่าสองกิโลได้เนาะยางลัดไปนี่เนาะ
แม่น
บ่ไกลครับผม บัดนี้เพิ่นอยากอยากให้มาเฮ็ดมาสร้างภูมินี่ก็บ่จักเอาลองเบิ่ง
ส่องไปหันดูคือคือคือ
เด้ อผู้ตาปะขาวเอ้ย อ่าคันสิให้ เอฟ ซี เฮาอาจจะได้เฮ็ดได้สร้าง อืม ผู้ไก่เพิ่นเห็นเด้อ จุ่มสีก็ได้สร้างขึ้นแล้วจนทั่วเป็นวัดใหญ่โตเจื้อนเทินเนี่ยอืมมองนี่ก็ เฮ็ดก็สร้างอีกเบิ่งจักบาทเบิ่งดูปู่เอ้ย อืม มีตัวแน่ดอก ตัวเลขอะไรเนาะ
เพิ่นบ่ทันใกล้มื้อบ่เพิ่นบ่ทันได้ให้ชัดบ่หรือจั่งใด
ผู้เห็นเห็นแล้วเด่น
บ่
ผู้เห็นตัวเลขเห็นแล้วเด่น แต่เขายังบ่เห็น บางอันว่าทายยังให้กันเบิ่งดอกว่าซั่นลางคน
อืม
เห็นแต่กาบไม่อากลากอยู่ให้ตัวเลขบ่เห็นน้ำมูดอกว่าซั่น เอา
มดแดงก็หลายบัดนี้ฝนตก
ผู้แดงเป็นด้วยขวยอยู่
อืม
เอาคันเห็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อครับพ่อพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็จะให้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันไหม อืมผู้ใดเห็นตัวใดก็ได้ที่แน่ๆผู้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาสัมผัสอยู่ หมายถึง พระเพิ่นนะครับผมเพิ่นสิลงมาสัมผัสให้ตัวเลขพุ่มนี่อยู่วันต่อ อ่าเดี๋ยวกระทาครับผมทามือฝนเยี่ยนละตอนนี้ก็ยังฝนยังตกปล่อยๆนะครับ เรียนไปปล่อยวัด ยังดินยังตกปล่อยๆอยู่ เลขยังอะไร นี่เห็นแล้วเลขแบบ จ้องไปจ้องมาเห็นแล้วเท่านั้น เก้าอย่างเนาะบัดนี้เนาะ
ลองเงาเงามันบ่
เออ
นั่นล่ะ
เก้าอีหยังนอน เก้าอีหยัง อืม เอานี่เบิ่งเอาเด้อครับพ่อพี่น้องเห็นบ่เนาะเลขเก้างามปานหยังวานมันแต้มไว้ เก้าอะไรเอ่ย ที่เป็นเก้าหยังล่ะนี่คือเบิ่งคือขับไข่ขับค่า อืม เอา เก้าหยังกับคอมเมนต์มาครับพ่อพี่น้องครับผมแต่ว่าแอดเห็นเก้าแล้วอ่าผู้อื่นเห็นเป็นตัวใดครับผมแบ่งโชคแบ่งชัยกัน อืม พอเพิ่นมาเอาเลขนี่ มโนไรเจนเขาเจ้าที่ว่าเป็นบ้าบ่มีเรื่องเที่ย ผู้เห็นผู้ว่าแต่ที่จริงแล้วเฮาก็เคยได้แนวนำนำแนวหมู่นี้เนาะ เออ ก็เลย นำเสนอกัน นะครับอย่าคิดว่างมง่ายเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมความเชื่อไผมั่นใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามคลิปนี้ครับผม คลิปหน้าค่อยพบค่อยพ้อกันไหม แล้วก็ติดตามให้หลังจากพระคุณเจ้าเพิ่นลงมาสัมผัสได้ตัวเลขตัวเบอร์ก็ที่ลงคลิปให้อีกเที่ยนึงครับผมจะเริ่มติดตามไว้อ่านะครับผมสำหรับ อ่า คลิป ของ อ่าปู่สมโพธิหมอดูตาทิพย์ ภูมิ อ่าภูมิใหม่นะครับถือว่าเป็น ภูมิสถานปฏิบัติธรรมนะครับผมเอาจะได้กระโชคดีไม่ใช่สุขุทุกคนครับผมสวัสดีครับ